สวัสดีครับมาติดตามความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศกันกับผมจุรติขันติพโลนะครับหลังจากช่วงวันหยุดยาวไปนะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยกลับมาเปิดทำการเป็นวันแรกของสัปดาห์นี้ปรับตัวบวกขึ้นมาได้รับแรงหนุนมาจากปัจจัยในต่างประเทศตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวบวกขึ้นมาได้นะครับตอบรับกับข่าวความคาดหวังเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจนะครับโดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ประมาณ 459 จุดหรือว่า 1.78% นะครับท่ามกลางความคาดหวังนะฮะรวมไปถึงตลาดหุ้นจีนเมื่อวานนี้บวกขึ้นมาได้กว่า 5% ด้วยนะครับโดยความคาดหวังของนักลงทุนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ตัวเลขการจ้างงานนะครับโดยก่อนหน้านี้มีการฟื้นตัวได้ดีของในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับรวมไปถึงสัปดาห์นี้ครับจับตากันเพิ่มเติมกับตัวเลขการเปิดรับสมัครงานและอัตราการหมุนเวียนแรงงานของสหรัฐด้วยรวมไปถึงผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานในรอบสัปดาห์ตัวเลขสต็อกสินค้าคงคลังนะครับแล้วก็รวมไปถึงดัชนีราคาผู้ผลิตจากสหรัฐด้วยครับ ขณะที่กระทรวงพาณิชย์นะครับก็มีการเปิดโครงการที่จะเข้ามากระตุ้นนะครับให้เกิดแรงซื้อความสนใจอาหารไทยสินค้าไทยในต่างประเทศที่ฝั่งของสหรัฐครับ โดยในฝั่งของกระทรวงพาณิชย์นะครับคุณสมเด็จสุสมบูรณ์อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศบอกว่าเตรียมจะบุกตลาดสหรัฐหลังจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับผ่านไปโดยปรับกิจกรรมส่งเสริมการตลาดของโครงการสำคัญคือการจัดกิจกรรมส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ร้านอาหารที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คในเฟสที่ 2 ที่จะมุ่งเน้นการสร้างรายได้นะฮะและก็รวมไปถึงการขยายการรับรู้เกี่ยวข้องกับอาหารไทยและกระตุ้นการบริโภคอาหารไทยในร้านอาหารไทยซีเล็คเพิ่มมากขึ้นโดยใช้ช่องทางออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียแล้วก็รวมไปถึงนะครับสนับสนุนบริการในรูปแบบ Delivery เพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในต่างประเทศครับ โดยสำหรับกิจกรรมส่งเสริมการขายนะครับก็จะเร่งประชาสัมพันธ์เพื่อส่งเสริมอาหารไทยและบริการร้านอาหารไทยเพื่อเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์นะครับร่วมกับเซเลบริตี้นะครับอินฟลูเอนเซอร์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียแล้วก็รวมไปถึงประชาสัมพันธ์อาหารสำหรับผู้บริโภคในกลุ่มฮิสแปนิกเป็นต้นครับ ขณะที่ธกส.นะครับก็เตรียมการจะโอนเงินนะฮะช่วยเหลือเกษตรกรในรอบที่ 35 กรกฎาคมนี้ครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับรายงานความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรในงวดที่ 3 ประจำเดือนกรกฎาคมโดยธกส.ก็จะจ่ายตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 22 กรกฎาคมเพื่อให้เกษตรกรได้รับเงินโดยเร็วนะครับนอกจากนี้เนี่ยวันที่ 8 กรกฎาคมก็จะโอนเงินเพิ่มเติมให้กับเกษตรกรที่แจ้งหมายเลขบัญชีมา รวมไปถึงนะครับผ่านการตรวจสอบทั้งสถานะและผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ของกระทรวงเกษตรด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับก็ยังมีรายชื่อธกส.ที่ไม่สามารถโอนเงินให้ได้อีก 121,394 รายเนื่องจากเกษตรกรไม่ได้แจ้งบัญชีที่โอนเงินนะครับหรือว่ามีชื่อไม่ตรงกับผู้ที่ขอรับสิทธิ์บัญชีถูกอายัดบัญชีไม่เคลื่อนไหวนะครับซึ่งเกษตรกรก็สามารถเข้าไปแจ้งช่องทางการโอนได้ที่เว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com ครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับเป็นเกษตรกรรอรับเงินจากธกส.อยู่แต่พบว่าเงินยังไม่โอนเข้ามาเนี่ยถ้าหากว่าติดขัดอะไรลองไปสอบถามที่ธกส.ได้นะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจเรามาติดตามประเด็นข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมกันต่อในช่วงของนิวข่าวเที่ยงครับ